Don't lose. Don't lose your way.
เมื่อ 300 ปีก่อน เจตจำนงแห่งสวรรค์ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น อาณาจักรลับและดันเจี้ยนมากมายนั้นลงมายังโลก หลังจากการปรากฏตัวของสัตว์ประหลาดที่ทรงพลังอย่างมาก มนุษยชาตินั้นก็ใกล้ที่จะสูญพันธุ์ แต่หลังจากการเกิดวิกฤตครั้งแรกนั้น ผู้อเวกก็ได้ถือกำเนิดขึ้น ผู้เปลี่ยนอาชีพที่มีพลังอันยิ่งใหญ่ ซึ่งช่วยพวกเราในการเอาชนะสัตว์ประหลาดเหล่านั้นได้ ช่วยโลกจากการที่จะถูกทำลายล้างที่กำลังใกล้เข้ามาถึง เพื่อที่จะต่อสู้กับสัตว์ประหลาด พวกเขายังคงสำรวจอาณาจักรลับเพื่อได้รับความมั่นคงและวัสดุ ประเทศต่างๆเองก็เริ่มที่จะทำงานอย่างหนักเพื่อปลูกฝังผู้เปลี่ยนอาชีพเหล่านี้ โดยทุกคนนั้นสามารถเปลี่ยนอาชีพได้เมื่อครบอายุ 18 ปี
หวังเหยปี3ห้อง2ล้มเหลวในการ awake ไม่มีคลาสอาชีพ ลีวายปี3ห้อง2 awake สำเร็จ อาชีพนักดาบ หวังห้าวปี3ห้อง2 awake สำเร็จ เป็นช่างฝีมือ
ผู้ปลุกพลังนั้นมักแบ่งออกเป็น 3 ประเภทตามคลาสอาชีพ มีสายต่อสู้ สายสนับสนุน และสายการสร้าง หมวดหมู่สายการต่อสู้เป็นประเภทที่น่ายกย่องมากที่สุด และยังเป็นประเภทที่ผู้คนนั้นใฝ่ฝันมากที่สุดอีกด้วย ในขณะที่สายการสร้างนั้น มันเป็นขั้วตรงข้ามของสายการต่อสู้ ที่ไม่มีทั้งความสามารถในการต่อสู้ และถือว่าเป็นสายที่อ่อนแอที่สุด และไม่มีใครชื่นชอบ
โหโห เยี่ยมไปเลย ฉัน awake เป็นนักดาบเวทแล้ว แถมยังสามารถต่อสู้ได้อีกด้วย โอ้ไม่นะ ฉันไม่สามารถที่จะไปต่อสู้กับสายรักษาได้ด้วยซ้ำเออเจ็บใจจริง
แต่หลังจากพิธีปลุกพลังของคุณเสร็จสิ้นแล้ว ตำแหน่งของคลาสก็จะถูกแบ่งออก โดยปกติจะแบ่งออกเป็น4ประเภท ทั่วไปหายากซ่อนเร้นและศักดิ์สิทธิ์ อ๋อ เอ้ย ดูตรงนั้นดิ นั่นมันเจียงเฉินนี่หว่า นักเรียนระดับท็อปคนนั้นคือเจียงเฉิน
โฮ้ยนายช้าชะมัดเลย เฮ้อ แถมสัญญาณแบบนี้มัน นี่มันสัญญาณของการ awake นี่หว่า
ในหมู่ของพวกเขาระดับศักดิ์สิทธิ์นั้นหายากมากเลย ซึ่งแทบจะไม่สามารถพบเห็นได้ในพรสวรรค์100 ปี
ฮ่าฮ่านี่มันเป็นคลาสประเภทไหนกันเนี่ย หรือว่านี่คือคลาสประเภทระดับศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า เฮ้อ ในเมืองเจียงไม่ได้สร้างพรสวรรค์ระดับศักดิ์สิทธิ์มาเป็นเวลา100 ปีแล้วนี่หว่า หรือว่านี่คือท่านจอมมารที่กำลังมา
กล่าวกันว่าเมื่อใดก็ตามที่ระดับศักดิ์สิทธิ์ถือกำเนิดขึ้น ปรากฏการณ์ที่สั่นสะเทือนทั่วทั้งสวรรค์และโลกก็จะปรากฏ โห ดูเหมือนว่าจะ awake สำเร็จสินะ
โอ้ เป็นเด็กที่ดีจริงๆเลยนะ ที่เป็นเสาหลักของโรงเรียนเรานะ ฉันรู้นะว่านาย awake ได้คลาสการต่อสู้ แต่ก็ไม่ได้คิดว่านายจะเป็นคลาสระดับศักดิ์สิทธิ์ไปได้นะ เฮ้อ อย่างน้อยก็พอบอกฉันหน่อยได้หรือเปล่าล่ะว่านาย awake ได้คลาสอะไรมา
เหรอ อ๋อ อาจารย์ใหญ่หวัง ผมไม่ได้ awake เป็นคลาสสายต่อสู้สักหน่อย
ฮะอะไรกัน ไม่จริงนะ ถ้าอย่างนั้นนายเป็นฝ่ายสนับสนุนงั้นเหรอ
สิ่งที่ผม awake ขึ้นมาได้ คือคลาสสายการสร้างสรรค์ ระดับศักดิ์สิทธิ์ ปรมาจารย์จิตวิญญาณ พรสวรรค์ของผมนั้นมีไว้ช่วยในการเติบโตของพวกสวนและสัตว์ขนาดเล็กนะครับ
ฮะอะไรกัน นี่มันโคตรจะแย่เลยนี่หวะสายสร้างสรรค์มันไม่มีแม้แต่ทักษะการต่อสู้ แม้แต่ระดับศักดิ์สิทธิ์มันก็โคตรอย่างขยะเลย เฮ้ออย่าโกรธไปเลย คุณเจียง ถ้านายไม่สามารถต่อสู้ได้ อย่างน้อยนายก็น่าจะปลอดภัย ปรมาจารย์จิตวิญญาณค่อนข้างได้รับความนิยมในสาขาการวิจัย ไม่ต้องพูดถึงเลยละที่เขานั้นยังเป็นระดับศักดิ์สิทธิ์อีกคำแนะนำที่ฉันให้กับนายไว้ก่อนหน้านี้ มันคงจะใช้ไม่ได้แล้วละแต่ถ้านายเข้าสู่สาขาการวิจัยแล้ว ครูอาจจะให้จดหมายคำแนะนำแก่นายอีกด้วย และก็
หาขอบคุณครับ ผมจะลองกลับไปคิดดู อีกอย่างครูอีกหลายคนรวมถึงผมยังมีเรื่องที่จะต้องไปจัดการอีก ดังนั้นแล้วหากไม่มีอะไรผมขอตัวลาก่อนละกัน
โอ้โห ช่างเป็นการบัฟที่คิดว่าเขาจะได้คลาสการต่อสู้ระดับศักดิ์สิทธิ์ซะอีก แต่ที่ไหนได้ดันเป็นคลาสสายสร้างสรรค์โอ้โห
เฮ้อชีวิตมันก็ขึ้นขึ้นลงลงจริงๆนั่นแหละ พวกเขาคาดหวังว่าเขาจะ awake ได้คลาสการต่อสู้มา แต่หลังจากนี้ก็คงจะไร้ประโยชน์แล้วละ แม้ว่าเขาจะได้อันดับหนึ่งในการสอบทุกวิชาก็ตาม
เฮ้อแต่มันก็ค่อนข้างดีเลยนะที่ได้เห็นของพวกนี้นะ เจียงเฉินนะมีช่วงเวลาที่ดีเหมือนกับราชานับตั้งแต่ที่เขาเข้ามาในโรงเรียน มาดูกันสิว่าเขาจะยังยืนหยัดได้อีกนานแค่ไหนกัน โอ้โหทำงานหนักเท่าที่นายต้องการเลยนะ ถึงยังไงก็ตามนายเองก็ยังเป็นแค่คลาสสายสร้างสรรค์ก็แค่นั้นเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูนั่นสิ หลินสาวงามของโรงเรียนผู้ที่เคยเป็นอันดับสองเสมอมาในตอนนี้นะ awake ได้คลาสรับประเภทการต่อสู้อีกด้วยละไปดูไปดูเร็ว
เมื่อกี้ที่พวกพี่พูดนะ มันค่อนข้างโหดร้ายเลยนะ พี่เจียงและพี่ฉาง ผมไม่คิดเลยนะว่าผมจะ awake ได้คลาสการสร้างมา แล้วมันจะเปลี่ยนสิ่งต่างๆได้อะไรมากนะ และเป็นสิ่งที่ฉันคิดไว้เลย ในชีวิตนี้ ความแข็งแกร่งมันคือทุกสิ่งสินะ หา นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับคลาสการสร้างกัน การแจ้งเตือนจากระบบ คุณได้ทำการปลุกพลังของคุณสำเร็จคลาสปรมาจารย์จิตวิญญาณ ระดับศักดิ์สิทธิ์บรรลุเงื่อนไขในการเปิดใช้ระบบภัยพิบัติทางธรรมชาติของแมลงแล้ว แม่แมลงเริ่มแรกจะถูกปลดล็อกแล้ว โปรดเลือกแม่แมลงว่าจะเลือกตัวไหน เหอ นี่มันชัดเจนและตรงกับระบบของฉันเป๊ะๆเลยนี่หว่า สวัสดี ฉันชื่อเจียงเฉิน ฉันกลับชาติมาเกิดหลังจากที่ฉันตายไป โลกนี้ก็เข้าสู่การอเวก หลังจากสิ้นสุดยุคมืด โลกนี้ก็เต็มไปด้วยดันเจี้ยนและพวกสัตว์ประหลาด กล่าวคือนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา โลกนั้นก็เริ่มที่จะเคารพผู้ที่แข็งแกร่งกว่า ฉันนั้นได้เกิดใหม่มาเป็นเด็กกำพร้า และเพื่อที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปในโลกใบนี้ ฉันพยายามอย่างหนักก่อนที่อายุจะถึงอายุ 18 ปี ฉันคิดเพียงแค่ว่ามีเพียงแค่ตัวฉันเองเท่านั้นที่สามารถทำได้ แต่ก็ไม่เคยคิดเลยหลังจากที่ตื่นมาก็เจอเรื่องแบบนี้ เมื่อเดือนที่แล้ว หา เผ่าพันธุ์แมลงที่สร้างความเสียหายอย่างมากต่อมนุษยชาติในยุคมืด พวกมันเป็นเผ่าพันธุ์ที่ทรงพลังอย่างมาก ฉันได้ยินมาว่าครั้งสุดท้ายแล้วภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นนั้น 9 ใน 12 ราชาของเผ่าพันธุ์นั้น มนุษย์นั้นได้ถูกสังเวยไปเพื่อผนึกพวกมันไว้ ในโลกใบนี้นั้นพลังนั้นคือทุกสิ่ง และในเวลาแบบนี้ก็อย่ามาลังเลเลยดีกว่า ตราบใดก็ตามที่ฉันสามารถใช้พลังของเผ่าพันธุ์แมลงได้ ก็จะแข็งแกร่งขึ้นสินะ งั้นใช่แล้ว เปิดระบบ โห ดูเหมือนว่าที่นี่คือ มหาสมุทรจิตสำนึกของฉันสินะ แล้วนี่คือ พรสวรรค์ของฉันงั้นเหรอ ไม่คิดเลยนะว่ามันจะเป็นต้นไม้นะ ระดับความสามารถในการวิวัฒนาการทุกสิ่ง เสียสละ สามารถใช้ได้ในทุกๆ10 วัน สามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียวต่อเป้าหมาย ผลไม้ของทุกสิ่ง ด้วยการเสียสละ คุณสามารถพัฒนาความก้าวหน้าของการเจริญเติบโตของผลไม้ มันสามารถสุ่มหรือสุ่มผลไม้พิเศษได้ การเติบโตที่เพิ่มขึ้น สามารถเพิ่มอัตราการเติบโตของสิ่งมีชีวิต ซึ่งเพิ่มขึ้น 10% ที่ปล่อยออกมาและเร่งความเร็วในการเติบโตของสิ่งมีชีวิต คูลดาวน์เป็นเวลา 8 ชั่วโมงหลังจากการใช้งาน โห ระบบดีๆแบบนี้ มันตัดสินใจวิเคราะห์พรสวรรค์ของฉันงั้นเหรอเนี่ย แม้ว่าฉันอาจจะดูเหมือนกับคนที่ไม่มีความสามารถในการต่อสู้ก็ตาม แต่ดูเหมือนว่าแต่ละอย่างในความสามารถนั้น มันสามารถใช้ผ่านกับระบบแมลงของฉันได้สินะ ระบบทดสอบเสร็จสิ้น เลือกว่าจะอัญเชิญแม่แมลงหรือไม่ อัญเชิญ ข้อความจากระบบการอัญเชิญสำเร็จ เหรอ ออร่าแบบนี้ ข้อความจากระบบการอัญเชิญสำเร็จคุณได้เลือกแม่แมลงตัวเมียภัยพิบัติทางธรรมชาติแมลงก้าวปีกไมอัสมา ข้อความจากระบบ แม่แมลงก้าวปีกไมอัสมามาจากก้นบึ้งนรกเป็นเจ้าแห่งความตายผู้ทำให้เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติแล้วหายไปในช่วงยุคที่ 3 ค่าการกลืนกินของแม่แมลงในปัจจุบันคือ 0% แม่แมลงกลืนกินสมบูรณ์ 100% เต็ม โปรดทำการกลืนกินให้เสร็จสมบูรณ์และการผสมพันธุ์ของรุ่นลูกของฝูงแมลงเพื่อปลดล็อกความสามารถ ฮ่านี่ทำไมมันตัวใหญ่จัง มาสเตอร์น้องก้าวชอบมาสเตอร์ มาสเตอร์น้องก้าวหิวแล้วอยากกินสัตว์ประหลาดไม่ดี อัตราการเติบโตระดับเพิ่มขึ้น 10% ความสามารถพิเศษคุณสามารถเสียสละได้จากการอัปเกรดของเป้าหมายการอัปเกรดครั้งแรกนั้นไม่ต้องใช้การเสียสละใดๆความสามารถพิเศษ หาไม่จำเป็นต้องเสียสละเลยงั้นเหรอแล้วจะมารออะไรกันอีกล่ะมาอัปเกรดกันเลยดีกว่า เหอดูเหมือนว่าแม่แมลงจะต้องกลืนกินเพื่ออัปเกรดมันสินะนั่นอาจจะเป็นสิ่งที่ยากลำบากสำหรับฉันสักหน่อยแล้วละ เหอ ออร่านี้ ขอแสดงความยินดีด้วยได้รับความสำเร็จในการเปลี่ยนแปลงและการอัปเกรดความสามารถใหม่ที่ได้รับฟีดการแชร์ 10 เท่าของค่าประสบการณ์ของมาสเตอร์ หมอกพิษกลายเป็นหมอกพิษและกัดกร่อนทุกสิ่งสหพันธ์เพิ่มค่าสถานะทั้งหมดของมาสเตอร์ 20% หอนี่ ชึบ
มาสเตอร์น้องก้าวพัฒนาแล้ว
เฮ้นี่ฉันไม่คิดเลยนะว่ามันจะเป็นแบบนี้นะ แมลงก้าวปีกไมอัสมาทักษะเกราะพิษทักษะโกรธทักษะสหพันธ์ ค่าการกลืนกิน 0/1000 บันทึกย่อหลังจากกลืนกินถึงขีดจำกัดสูงสุดลูกหลานสามารถสืบพันธุ์ได้ค่า XP แบบ passive มีผลการปรับปรุงคุณสมบัติแบบ passive ที่เพิ่มประสิทธิภาพในการพัฒนาความสามารถคลาสของมาสเตอร์ในการดำเนินการ
มาสเตอร์น้องก้าวอยากจะกินเนื้อกับเลือดแล้วนะ
หอพรสวรรค์ปรมาจารย์จิตวิญญาณสามารถเร่งการเติบโตที่แม่แมลงกลืนกินได้และค่าประสบการณ์ของแม่แมลงก็จะตอบแทนด้วยการเร่งการอัปเกรดของฉันนอกจากนี้มันยังสามารถเพิ่มค่าสถานะทั้งหมดของฉันอีก 20% อีกด้วยเฮ้อเป็นอย่างที่ฉันคิดไว้เลยสินะ คลาสของฉันเหมาะกับระบบนี่อย่างมากเลยแล้วใครกันล่ะที่จะไปต้องการคลาสสายต่อสู้กัน ดูเหมือนว่าตราบใดก็ตามที่ฉันฆ่า monster ได้มากพอและกลืนกินพวกมัน ในไม่ช้าฉันก็อาจจะมีกองทัพแมลงงั้นเหรอ แต่จากข้อความของระบบที่เพิ่งบอกมา แมลงเหวลึกภัยพิบัติของโลกและหายนะอีก เมื่อรวมกับข้อมูลแบบนี้แล้ว มันก็ชัดเจนได้ว่า นี่มันไม่ใช่ความสามารถที่จะแสดงให้คนอื่นได้เห็น การที่ผูกพบนั้นมันอาจจะนำไปสู่การตายของฉันอีกด้วย ในกรณีแบบนี้ฉันจะใช้ตัวตนใหม่ของฉัน เป็นคลาสสายการสร้างที่ awake ขึ้น และใช้ทักษะพิษแมลงเพื่อปกปิดการกลืนกินสัตว์ประหลาดนั้น มันอาจจะช่วยให้ฉันเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้น แต่การซ่อนตัวนั้นมันไม่ใช่สไตล์ของฉัน ฉันต้องการที่จะแข็งแกร่งขึ้น เพื่อที่จะแสดงความสามารถของฉันให้โลกได้เห็น เหอ นี่มัน
มาสเตอร์ น้องก้าวตรวจจับอะไรได้ นั่นคือ ภัยคุกคาม
เหรอ นักเรียนที่สามารถทำให้เกิดปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้เห็นทั่วทั้งเมือง เป็นนายเองงั้นเหรอ ฮ่าฮ่าชายคนนี้อย่างน้อยระดับก็สูงกว่าปรมาจารย์แล้ว ทำไมเขาถึงมองมาที่ฉันกัน?